สวัสดีครับพี่น้องครับ
อีหยังอันนี้
ปาดฝีมือทะยายแดงนี่ไงเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างที่เจ้า
นี่เฮ็ดห่อส้มยักษ์พี่น้อง
อืมสมสมเนื้องัวครับพี่น้องครับ
<laughs>
ฝีมือเด้อยายแดงคนนั้น
นี
<laughs>
่
สมงัวยักษ์พี่น้องครับ
ส้มงัวยักษ์พี่น้องเอ้ย
พุ่นนะ <laughs> กลายเป็นห่อสมเลยพี่น้องครับบ้านนี้ เนื้อวัวหนึ่งกิโลได้พี่น้องนี่ ได้จักห่อนี่ยายแดง
ได้แปด
ป้าโถ
นะพี่น้องยายแดงคั้นมื้อเช้านี่จนเป็นอะไรล่ะสามารถไหลเห็นบ่
ป้า <laughs> สิถนัดแต่ข่อยบาด กับแก้มท่านประธานตัวนี้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นสุดยอดกับแก้มเด้สมงัวนะว่าคักขนาดเลย กินกับข้าวก็ได้คือเก่า
ก็สิปืนใส่ตะกับแก้มล่ะ
<laughs>
พูน่ะห่อบ่งามดอกพี่น้องห่อบ่เป็น
โอ้โห
บ่แม่นใหญ่อันใบตองเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ใหญ่เนื้อคักๆนี่แล้วนี่
ปลาสมส้มวัว แหนมวัวบางสิบ่เท่า ห่อใบตอง
ว้าย
ปลาโถเนื้อวัวหนึ่งกิโลครับพี่น้องครับพุ่นน่ะ นี่
ทาเบิ่งทาทากินเบิ่ง
มือแรงมือแรง
โพดโพเนาะ <laughs> ห่อสม บ่ได้มีใบตองหลายเด้อพี่น้องใบตองแค่สองชั้นเท่านั้นนอกนั้นเป็นเนื้อเบิด
แม่นจ้ะ แม่น เน้นๆเนื้อๆเลย
แม่น
โอ้แซ่บๆพี่น้องครับ
<laughs>
พี่น้องครับหลังจากที่ผ่านมาสองคืนแล้วมันบ่นี่เท่า
โอ้ยขึ้นเดียวอืมสี่สองขึ้นเอียง
คืนเดียวบ่ เอาคืนเดียวก็คืนเดียวแต่ว่าเอาทดสอบบ้างพี่น้องครับ สมยายแดง
ขันหมู่บ้านนี่มื้อเช้านี่
จ้า มันสิ smooth กันบ่กับอันนี้
โยนลงน้ำ
<laughs> smooth กันไหมมัน smooth ดีครับมันโสภาถ้าสมงัวนี่ครับอันนี้กับบักซีซีนี่ ครับไปไป
สมพี่ลึกพี่ลำอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไปกันได้ดี
ใครมึงดูเถา สิคือความเจ้าของคุยโซ่หมู่อยู่บ่
ปาด เป็นตาเฮ็ดขายอยู่บ่เท่า
<laughs> เปิดดูก่อนค่ะ
มันบ่เป็นฮอน้อยๆเด้พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะปาดโธ่
<laughs> สมยักษ์พี่น้องสมยักษ์
อือ
สมงัว
มา
สมงัวท่านประธาน
จะขัดแรกก็ กระดึบกึบซะก่อนล่ะวะ
อ่ะ
กระเทียม
มึงดูเถา
พริกนิดหน่อย <laughs> กินได้แล้วพี่น้องกินได้แล้ว
ฝีมือยายแดงเลยนี่พี่น้องเอ้ย ปาดใส่ซ้อนปูนะพี่น้อง สมแล้วบ่เท่า
แซ่บแซ่บ อยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้ครับพี่น้องครับ
อยากน้ำท่านประธานอยู่บ่จ้า
อืม คักขนาดเลยยายแดง อืม
สมพอดีคือบ่สม
พอดีพอดี
น้ำลายเหีย
อืม
ไปเขานำได้แม่เว้ย
เฮ็ดจั่งใดพี่น้องจั่งสิได้กินนำ จะต้องผลิตแล้วเถอะ
ผลิตเฮ็ดอีหยัง
ก็ขายพี่น้องตัว
พี่น้องเพิ่นบ่ได้อยากนำเนาะ
บ่
พี่น้องเพิ่นอยากมันก็ซะมันสิยากเนาะ
มันพอดีดีมันแซ่บดีพี่น้อง เพิ่นอยากกินฝีมือเจ้า
เพิ่นอยากกินก็บ่ว่ากันดอกให้เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินซะก่อน <laughs> เฮ็ดแหนมปลานิ่นขายแต่กี้ก็ขายดีคักเนาะ
เนี่ยก็แซ่บเพิ่นก็แหนมเจ้าก็ได้แหนมปลานิ่น ครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ ฮักแพงกันคือเก่าล่ะตัวเฮา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับผม
โอ้ท้องฟ้า ลงมาอยู่สะพานพี่น้อง